โอ้ยวะโอ้
การเต้นสมัยนี้กับสมัยก่อนโอ้สมัยต้องใช้แรง ต้องซ้อมครับ
อัน นี้คือเต้น rap เลยเดอะบอส rap เลย rap
เอาท่าเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บจับตีลังกา
ตีลังกาจับ
หลอดเนาะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนนะไม่เมื่อก่อนเขามีอะไรไหมล่ะแบบดนตรีให้ ทุกห้องไปคิดอะไรมาเนาะ นักเรียนว่าเต้นประกอบรีวิวเพลง ของอาจารย์วัชรินทร์น่ะ ไอ้ที่ว่าเพลงคนเผาถ่านน่ะ เซสกาเนเกเฮโฮนิกานิเกให้ให้โอ้ อะไรนะแล้วเขาเลย
เขาไม่ได้จับมือผู้หญิงจับมือ
จับจับจับกลัวเขาแกเขิน
มีปากกามีหลอดนะ
แล้วมีเนี่ยนักเรียนไปประกอบเพลงรีวิวบางคนออกมาเนาะ
ดม
โต๊ะตึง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 นะดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่งแล้วก็ซักผ้าถึงเราจะไม่มี สอง สองเพลงเอง
มา
เนี่ยจำ
นี่เพื่อนมา
ไม่เคย
โอ้ ยอด
ชอบแล้วกาโหโหกาให้
เต้นเพลง no Coke no Coke no แอลกอฮอล์ no ไอติมสอดใส่
no ฮัทชัด
จะถุงเท้ากูขาดเลย
no ฮัทชัด no ฟตามีนเมนเมตเมนอตเมนอตเมนอตอะไรโอ้ยหาชิบหายเลยมันนอกนะเนี่ย
ลองกันแล้ว
ลองตาแบบเนี่ย ที่มันมาจากไหนเฮ้ยจะเป็นใครไม่สนใจหรอกเฮ้ยแต่ถ้าหิวน้ำ
โอ้
นี่มาเลย
รองเท้าอะไร
เสือมา
มึงบ้านเราหมดบ้านเรา บ้านเรามีอะไรไหมดิ
มัน
ไปเหลียงนี่
เฮ้ยเรา
คือไอ้3-4 วันเนี่ยมันคือมันคงจะแบบ
ยูทูบเนี่ย
แบบมันแบบเครียดมากเนาะแบบมาเนี่ยจับมือขึ้นมาด้วยการเวลาคนหาแสงสว่าง
โอ้พี่เต้น
ใช่เลยพี่ยอดยอด
ที่มืดมนยามนี้ เราฝ่าฟันเราผูกพัน
รวมใจกัน
กัน
พับแขนต้องพับแขนเสื้อพับแขนเสื้อ
เฮ้ยเป็นรู้ใจกันพันฟ้า
ฟ้าก่อนใช่ไหม
พันฟ้าต้องเป็นหนึ่ง
กินเบียร์ก่อนดิ
พวกเราสู้เสมอเป็นเด็กเสเพ ที่เคยเห็นไม่ดี โอกาสไม่มีให้
เรามานั่งซึ้ง
มานั่งซึ้งแบบนี้
กูยี่สีบอก
ข่าว
ไอ้